สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เทอมนี้เป็นเทอมที่สองนะคะ แล้วก็เทอมที่สองนี้เราก็จะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเลยนะคะต่อจากเทอมที่แล้ว หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดก็คือจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เป็นวันแรกเราก็จะเรียนเรื่องการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดของจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย กันก่อนนะคะ ก็คือบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และศูนย์นะคะ รหัสวิชาก็คือ คหนึ่งจุดหนึ่ง ปหนึ่งทับหนึ่ง การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย จำนวนนับ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อย เป็นการนับเพิ่มทีละสิบตามลำดับนะคะ หรือ หนึ่งร้อย เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ และก็สิบ เป็นการนับลดทีละสิบตามลำดับ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย นะคะ อ่าแรกเป็นภาพ แล้วก็ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ ช่องแรกนะคะ จะแสดงจำนวน หนึ่ง สิบ อ่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ หนึ่ง สิบ ตัวเลขไทยได้ หนึ่ง สิบ แต่เขียนตัวหนังสืออ่านว่า สิบ นะคะ สออีบอสิบ ช่องถัดมาค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ ได้เท่ากับ สอง สิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก สอง สิบ ตัวเลขไทย สอง สิบ ตัวหนังสืออ่านว่า ยี่สิบ นะคะ ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ ช่องต่อมาค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ ได้เท่ากับ สามสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก สามสิบ ตัวเลขไทย สามสิบ ตัวหนังสือ สามสิบ ถัดมาค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ได้เท่ากับ สี่สิบ เขียนเลขฮินดูอาราบิกได้ สี่สิบ ตัวเลขไทย สี่สิบ แล้วก็ตัวหนังสือ สี่สิบ แบบนี้นะคะ เรามานับต่อจากหน้าแรกนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ได้เท่ากับ ห้าสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ห้าสิบ ตัวเลขไทย ห้าสิบ ตัวหนังสือ ห้าสิบ ช่องถัดมาค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แสดงจำนวน หกสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก หกสิบ ตัวเลขไทย หกสิบ ตัวหนังสือ หกสิบ ช่องถัดมาค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แสดงจำนวน เจ็ดสิบ ตัวเลขอาราบิก เจ็ดสิบ ตัวเลขไทย เจ็ดสิบ ตัวหนังสือ เจ็ดสิบ เรามานับกันต่อเลยนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แสดงจำนวน แปดสิบ นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก แปดสิบ ตัวเลขไทย แปดสิบ ตัวหนังสือ แปดสิบ ถัดมาค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แสดงจำนวน เก้าสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก เก้าสิบ ตัวเลขไทย เก้าสิบ ตัวหนังสือ เก้าสิบ เดี๋ยวเรามานับต่อกันเลยนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หรือสิบสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก หนึ่งร้อย ตัวเลขไทย หนึ่งร้อย ตัวหนังสือ หนึ่งร้อย เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย พอเข้าใจไหมคะ จะมีรูปภาพ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ ครูคิดว่านักเรียนคงพอเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ ให้เปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือในช่องว่างให้ครบนะคะ เขากำหนดให้ภาพตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ อ่าช่องแรกค่ะเรานับพร้อมกันค่ะหนึ่งสิบ หนึ่งสิบก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้หนึ่งสิบก็คือหนึ่งกับศูนย์ตัวเลขไทยหนึ่งสิบ ตัวหนังสือสิบสออีบอสิบนะคะช่องถัดมาค่ะ หนึ่งสิบสองสิบนับได้เท่าไหร่คะอ่าได้สองสิบนะคะตัวเลขฮินดูอาราบิกก็เขียนสองสิบ ตัวเลขไทยสองสิบ ตัวหนังสือสองสิบนี้เราอ่านว่ายี่สิบนะคะยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบนะคะ อ่าช่องถัดมาค่ะนับค่ะหนึ่งสิบสองสิบสามสิบ นับได้เท่าไหร่คะสามสิบ สามสิบก็เขียนเลขฮินดูอาราบิกได้สามสิบตัวเลขไทยสามสิบ ตัวหนังสือเขายังไม่ได้เขียนให้ นักเรียนก็เติมลงไปค่ะสออามสามสออีบอสิบ สามสิบนะคะช่องอื่นก็เหมือนกันนะคะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบไปจนถึงสิบ สิบ สิบ สิบนี้อ่านว่าหนึ่งร้อยนะคะตัวไหนที่เขาไม่เติมให้นักเรียนก็เติมลงไปนะคะพอจะเข้าใจไหมคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำที่เหลือลองดูนะคะอ่ะลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะว่าถูกหมดทุกข้อหรือเปล่านะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงจะถูกหมดทุกข้อนะคะแต่ถ้าใครยังทำไม่ถูกหมดทุกข้อก็ฝึกฝนทำใหม่ย้อนดูตัวอย่างใหม่นะคะแล้วก็ฝึกบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ